สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับ วันนี้ลุงทัศน์พบพี่น้องของเราในงวดวันที่ 16 <coughs> ขอไปครับ <coughs> ทำไมไม่เขียน 10 เนี้ย16 นะครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 ครับวันนี้ครับลุงทัศน์จะมานำเสนอแต้มล่างชนมาครบ2ตัวล่างพี่น้องครับ ที่ผมได้เกริ่นไว้แล้วครับ ว่าผมจะลง แปลกๆอีกสักสูตรหนึ่ง เพื่อจะเป็นแนวทางครับให้มันแปลกๆอีกออกมาอีกสักหน่อยหนึ่งผมจะเอาแต้มล่าง แต้มล่างผมวางไว้3แต้มครับสูตรนี้วางไว้3แต้ม และ2ตัวล่างมาครบผมวางไว้4ตัว4ตัวนี้มาครบสำหรับ10กับหน่วยนะครับเมื่อได้4ตัวจับชนกันจะได้สักกี่ตัวแล้วจะตัดด้วยแต้มล่างตัวนี้ ผมจะลงไว้ให้พี่น้องดู มาพี่น้องครับมาฟังคำเตือนสักนิดหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังทำ ที่พี่น้องกำลังดูนี้ครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์มาพี่น้องครับ และวันนี้ผมจะนำข้อมูลจากงวดวันที่1กรกฎาคมไปจนถึงงวดวันที่16กันยายนนะพี่น้องนะ อาจจะแปลกๆสักหน่อยนึงครับผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีใครลงแบบนี้ผมก็ อยากจะมานำเสนอเผื่อมันจะเป็นทางเลือกอีกสักสูตรหนึ่งเนาะ พี่น้องก็ลองพิจารณาดูครับ ถ้าเห็นความเหมาะสมว่าถ้าคิดมันว่ามันน่าจะมาหรือถูกใจพี่น้องก็ค่อยนำไปใช้ก็แล้วกัน ก่อนจะรับชมพี่น้องครับ ขอ1ไลค์หน่อยครับ ลุงทัศน์ขอ1ไลค์1ไลค์1ติดตามพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้คิดค้นลุงทัศน์จะได้มีพลังคิดค้นสูตรดีๆแปลกๆมาให้พี่น้องพิจารณา มาเลยครับผมพาคำนวณ1กรกฎาคมไปใช้16กรกฎาคม แต้มล่างผมจะลงตัวไหนก่อนแต้มล่างตั้งแต้มล่างแล้วก็ตั้งตัวนี้เนาะ ผมน่าจะเอา2ตัวมาครบก่อนแล้วเอาแต้มล่างมาไว้ข้างหลัง ผมสลับผิดนะแบบนี้ครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันแหละมันอยู่ที่เราจะไปจับชน วิธีทำพี่น้องครับผมไม่ใช้หน่วยบน10หน่วยล่างบวกรหัส0 2 3นี่คือแต้มล่างนะ มา บวกเลยครับ6บวก9เป็น15บวก1เป็น16พี่น้องครับ แต้มของเราคือแต้ม6ผมจะตั้งแนวนี้นะ ตั้งแนวนี้อันนี้ตั้งแบบนี้ดีกว่าได้6 10เป็น16 6บวก0ได้6 6บวก2ได้8ครับ8บวก1ได้9พี่น้องครับมาแล้วครับแต้มล่างของเรา คือ6 8 9ใน3ตัวนี้มี1แต้ม ส่วนมาครบ2ตัวล่างทีนี้พี่น้องครับผมให้ใช้ยังไงดูครับ ผมไม่ใช้10กับหน่วยครั้งที่2บวกกันนะ เอา6กับ6กับ9บวกกันเป็น15พี่น้องครับ6บวกกันเป็น15แล้วมาบวกรหัส0741 6บวก9เป็น15ได้5จะหมุนมาแบบนี้ดีกว่าเนาะเอาหมุนใส่กัน เพราะว่ามันมา2ตัวครบในนี้9บวก6เป็น15 5บวก0ได้5ครับ5บวก7ได้12 12บวก4ได้16 16บวก1ได้17อ่ะมันจะมาในรูปนี้นะครับ มันจะมาในรูปนี้ เท่ากับว่า ใน2ตัวนี้ อ่ะผมแบ่งเป็นแบบนี้ดีกว่าจะได้ดูง่ายหน่อยนึง เอาในนี้หมุนชนกันหมดอย่างนี้5 2 5 7 5 6 2 7 2 6และก็6 7เอาครบกันหมดเลยครับชนกันหมดเนี่ยพี่น้องครับแล้วมาตัดด้วยแต้มทั้งงวดปัจจุบัน ถ้าไอ้นี้ชนกันมันจะได้กี่ตัวเนี่ยผมคิดดูก่อนครับ2 2 4 6 6แล้วก็8 10 12ประมาณ12ตัวหรือเปล่าพี่น้องครับ4ตัวชนกันหมดได้12ตัวไหม อ่ะมาดูครับอันนี้มาครบจะมีทั้ง10และหน่วยล่างอยู่ด้วยกันอันนี้คือแต้มเราคำนวณจากงวดวันที่1กรกฎาคมมาใช้16กรกฎาคมนะพี่น้องนะ และงวดนั้นเอาครับออกเลยครับตรวจเลย2 4 5 3 2 4ตัวที่กำลังทำกันอยู่ก็คือตัวนี้ครับออก2 6 2 6มาตรวจแต้มกันครับ2บวก6เป็นแต้ม8เข้าแต้ม8ตัวนี้2บวก6เป็น8เข้าแต้ม8ส่วนมาครบพี่น้องครับ2 6มาตัวไหน มาตัวนี้พี่น้องครับ2 6 6 2ตัวนี้ โอเคไหมครับถูกไหมเอ่ย อ่ะ แต้มออก2 6เข้าแต้ม8มาครบ5 2 7 6มา2 6ตัวนี้ แต้มถูก มาครบถูก ต่อไปจะเป็นงวด ถ้างวดจริงนะถ้างวดปัจจุบันผมจะเอาแต้มมาตัดอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะเอา4ตัวนี้ชนกันหมดแล้วตัดด้วยแต้มในนี้มันจะเหลือสักกี่ตัวเรามาดูกัน ทีนี้มาถึงงวด16กรกฎาคมใช้1สิงหาครับไปเลยครับ4บวก2ได้6 6บวก6เป็น12พี่น้องครับ แต้มแรกคือแต้ม2 2บวก2ได้แต้ม4 4บวก1ได้แต้ม5งวดนี้แต้มของเราคือ2 4 5พี่น้องครับ2 4 5ส่วนมาครบนะทีนี้พี่น้องครับ ผมให้บวก10หน่วยครั้งที่2 7บวก1ได้8 8บวกรหัส0ได้8 8บวก4ได้15 15บวก4ได้19 19บวก1ได้20จะมาในรูปนี้พี่น้องครับจะมาในรูป นี้ ก็จะเอา8ลากมา8 5 8 0 8 9 5 0 5 9และก็09ก็จะมาในนี้ก็จะครบหมุนกันหมดแล้ว ตรวจเลยครับคำนวณ16กรกฎาคมมาใช้1สิงหาพี่น้องครับ และงวดนั้นออกอะไรครับ8 1 1 8 5 2 2ตัวล่างออก50ตรวจแต้มก่อนครับ5บวก0เป็น5ได้แต้ม5อันนี้เข้าแต้ม5อันนี้มาครบ50มาในรูปนี้ทีนี้พี่น้องครับมาในรูปนี้ เข้าที่50มาครบถูก5กับ0แต้มถูกแต้ม5สรุป ถูก ถูก มาต่อครับทีนี้ผมจะพาคำนวณงวดวันที่1สิงหาไปใช้16สิงหาแล้วนะทีนี้ครับ2บวก5เป็น7 7บวก0เป็น7 7ไปบวกรหัส0ได้7 7บวก2ได้9 9บวก1ได้0แต้มของเราคือ790ครับงวดนี้พี่น้องครับ แต้ม7แต้ม9แต้ม0ส่วนมาครบ2ตัวบนครับ ผมให้ใช้10หน่วยครั้งที่2บวกกัน2บวก4ได้6ได้6ไปบวก7ได้13 13บวก4ได้17 17บวกอีก1ได้18พี่น้องครับ ก็จะมาในรูปนี้ นี่ครับ เรามาตรวจก่อนครับพี่น้องครับมันออกเลยครับ1สิงหาคำนวณใช้16สิงหา994 865ตัวที่กำลังทำอยู่ออก63ครับเรากำลังหา แต้ม2ตัวล่างและมาครบ2ตัวล่าง แต้ม9ตรวจตัวนี้เข้าแต้ม9ครับ ตรวจ2ตัวล่างมาครบออก6 3มาในรูปนี้ครับ6กับ3อันนี้เข้าแต้ม9อันนี้เข้า6 3อ่ะมาครับผมไปต่อเลย16สิงหาไปใช้1กันยาครับ หน่วยบน10ล่างหน่วยล่าง5บวก6เป็น11บวก3เป็น14ได้4ใส่4ลงไปพี่น้องครับเอา4ไปบวก2เป็น6 6ไปบวก1เป็น7มาแล้วครับแต้มของเราคือ4 6 7พี่น้องครับ มาทีนี้จะมาถึง มาครบ2ตัวล่างวิธีทำพี่น้องครับผมให้ใช้10ที่2บวกหน่วยที่2จะเป็น4บวก7ได้1ได้1ใส่1ลงไปครับ เอา1ไปบวก7ครับได้8เอา8ไปบวก4ได้12 12บวก1ได้13มาแล้วครับครบแล้วจะมาในรูปนี้ เราคำนวณจาก16สิงหาใช้1กันยาพี่น้องครับและงวดนั้นออกเลยครับ5 0 6 3 5 6 3 5 6ตัวที่กำลังทำอยู่2ตัวล่างก็คือ3 1 3 1บวกกันเป็น4คือแต้ม4อ่ะตรวจแต้มเข้าแต้ม4ถูกครับ ตรวจมาครบ2ตัวบน3 1มาตรงไหน3 1มาตรงนี้3และ1พี่น้องครับนี่มาแบบนี้ และเวลาไปใช้อย่างงวดนี้ถ้าแต้ม8นะพี่น้องครับ52นี่มันแต้ม7ไม่มี57มันแต้ม2ก็ไม่มี56แต้ม1ก็ไม่มีแล้วก็มา27แต้ม9มี27มี26 62แต้ม8ก็จะเหลืออยู่แค่4หางเท่านั้น และถ้ามางวดนี้85แต้ม3ไม่มีแต้ม3 80แต้ม8ก็ไม่มี89แต้ม7ก็ไม่มี50แต้ม5 59แต้ม4ก็จะเหลืออยู่2แต้มเหมือนกัน ตรวจแล้วมาครบถูก แต้มถูกทีนี้จะถึงงวดปัจจุบันพี่น้องครับ มาก่อนจะทำงวดปัจจุบันผมขอ ชี้แจงให้พี่น้องให้เข้าใจก่อนอีกดีกว่าครั้งหนึ่งพี่น้องครับจะได้ไม่เกิดปัญหาเนาะ สูตรคือสูตรนะครับถ้าสูตรมันเดินแบบนี้ทั้งสองสูตร มันจะถูก2ตัวล่างแน่นอนแต่ต้องให้สูตรนี้ถูกสูตรนี้ถูก แบบนี้ถึงจะถูกนะครับพี่น้องครับ และผมมีหน้าที่คำนวณให้พี่น้อง ดูเท่านั้นครับส่วนนำไปใช้ไม่ใช้อยู่ที่พี่น้องเป็นคนนำไปใช้ขอให้เข้าใจหน่อยนะครับโอเคครับพี่น้องครับหวังว่าคงเข้าใจสำหรับผมเป็นผู้คำนวณแล้วเนาะโอเคครับผมพาคำนวณ1กันยาไปใช้16กันยาพี่น้องครับ6บวก3เป็น9 9บวก1เป็น0ครับแต้มแรกของเราคือแต้ม0 0ไปบวก2ได้2 2ไปบวก1ได้3ครับ แต้มของเราคือ0 2 3พี่น้องครับ0 2 3มาครบได้อะไรครับ มาครบนะทีนี้1บวก2เป็น3พี่น้องครับเราได้3ใส่3ลงไป3มาบวก7เป็น10ได้10 10มาบวก4ได้4 4มาบวก1ได้5มาแล้ว ก็จะมาในรูปนี้งวดนี้ครับ มาผมจะตั้งมาครบก่อนนะ แล้วผมจะตัดด้วยแต้มนะ มาครบตัวแรกคือ3003พี่น้องครับผมใส่30 03 30 35 53 35 53 34 43และก็0550 0550 04 40แล้วก็54 54แล้วก็4 5 4 5 4 4 5 2 4 6 8 10 12หางพี่น้องครับ เราได้12หางครบหรือยังครับพี่น้องลองตรวจช่วยผมหน่อย จับชนหมดให้ผลหน่อยเผื่อผม ตกหล่นคอมเมนต์มาบอกโดยด่วนเลย30 35 34 05 04 54โอเคครับน่าจะครบแล้วทีนี้พี่น้องครับเรามาตัดด้วยแต้มกัน แต้มของเรา แต้ม0 2 3ตัดด้วยแต้ม0 2 3แต้ม0อันดับแรก แต้ม0ไม่มี แต้ม0ไม่มี5 3แต้ม2ครับ แต้ม2ไม่มี มีไหม แต้ม3เดี๋ยวนะครับแต้ม3มีแน่ๆแล้วผมเขียนไว้ก่อน มีแต้ม3เดี๋ยวนะมาตรวจแต้ม0ใหม่ครับ ไม่มีแต้ม0แต้ม2แต้ม3ก็มี0330สรุปพี่น้องครับ มันได้2แต้มเท่านี้มาตัดแล้วอะ แต่ผมชอบ4นะงวดนี้พี่น้องครับเลขล่างผมชอบ4มันไม่ติด4เราเลยอะ หรือแต้มจะไม่ถูก งวดนี้ผมชอบ4นะ อ่ะถ้าตัวที่ผมชอบนะครับผมชอบ4ผมจะติด4ไว้หมดเลยจะใช้ไม่ใช้อยู่ที่พี่น้องแต่ถ้าตัดด้วยแต้มมันจะมา2หางนี้แต่ถ้าตัวที่ผมชอบ4ผมจะให้ที่4แบบนี้ ชุดสรุปผมจะให้วิ่ง4แหละพี่น้องครับ พี่น้องครับชุดสรุปก็สำคัญนะครับผมจะเอาตัวเลขทั้งหมดที่ผมลงเนี่ย ผมจะเขียนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยและก็เลขวิ่ง ผมจะเอาหลักสิบมาชนกันหมดเลยตัวไหนเด่นที่สุดตัวไหนได้เยอะที่สุดผมจะนำตัวนั้นไปใช้ หลักร้อยหลักหน่วยก็เหมือนกันครับเลขวิ่งก็เหมือนกัน เมื่อเอาไปชนกันแล้ว เราได้ตัวไหนเยอะที่สุดผมจะใช้ตัวนั้นเป็นตัวที่เด่นที่สุด ประมาณนี้นะครับมาพี่น้องครับถ้าเอาแต้มมาตัดมันจะมีแค่แต้มศูนย์ มีแค่แต้มศูนย์แต่ใน4ตัวมาครบเนี่ยผมชอบ4ตัวนี้ แต่เมื่อมาตัดด้วยแต้มมันไม่เข้าแต้ม4สักตัวพี่น้องครับ มันไม่เข้าแต้ม4สักตัวเลย หรือจะตัวไหนผิดหรือมันจะมาถูกที่03ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรือจะไม่มีสักตัวในนี้ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นพี่น้องครับเพราะฉะนั้นผมถึงได้ย้ำนักย้ำหนาว่า คนที่ใช้ที่นำไปใช้คือพี่น้อง เพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจผมด้วยโอเคไหมครับ เพราะมีพี่น้องบางคนอาจจะไม่เข้าใจก็บอกประมาณว่า ทำเองไปใช้เลยจะได้รวยคนเดียวก็ประมาณนี้พี่น้องครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเล่าไล่ซะยาวเลยหวังว่าพี่น้องคงเข้าใจผมนะครับโอเคพี่น้องครับสำหรับวันนี้ แต้มล่างชน2ตัวมาครบ สรุปได้แต้มคือ0 2 3ส่วนมาครบได้3 0 4 5เมื่อมาจับชนกันแล้วได้อยู่12ตัว2 4 6 8 10 12 12ตัวเมื่อมาตัดด้วยแต้มเหลือ2ตัวคือ3003แต่เนื่องด้วยผมชอบ4ตัวนี้ ผมก็เลยวงกลม4ไว้ตัวไหนติด4เผื่อตัวนี้มาครบมันก็ถ้าติด4มันจะมี2 4 6นี่อยู่6หาง แค่นี้ครับมาครับท้ายสุดแล้วครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ลุงทัศน์ได้ดีตลอดมาขอให้โชคดีนะครับโชคดีโชคดีพี่น้องครับ วันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ